สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ เตรียมใส่บาตรนะคะ กับบรรยากาศเช้านี้ เดี๋ยวเอาผ้าก่อนนะคะ ลืมผ้าค่ะ ลืมผ้ากับแบวผ้านะคะ ผ้าปูโต๊ะ
เบิดแต่ละคนน่ะ
เบิดแล้ว
เออ
เบิดแล้วฝนแล้วอาจารย์
เออ มันกินหนาวแล้วเนี่ย
เปียกคุณยอดพระอาจารย์
เออ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิงสตุสาเพปุเรนตุสังกัปปา กันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ใส่บาตรด้วยกันนะคะ ที่หน้าบ้าน
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ ใส่บาตรเช้านี้นะคะ สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC ค่ะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนี้ก็มาฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ค่ะ กระเป๋าหวายเทียมนะคะ ไซส์ M นะคะ ไซส์ M ตอนนี้มีอยู่ 4 ใบนะคะ ลายดอกไม้ ลายขอพระราชทาน แล้วก็ ลายหงส์คู่นะคะ อีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายรูปหัวใจ ค่ะ ตอนนี้มีอยู่ 4 ใบนะคะ ค่ะ ขนาดนะคะ ขนาดของไซส์ M นะคะ ขนาดของไซส์ M นะคะ สูง 7 นิ้วนะคะ สูง 7 นิ้ว แล้วก็กว้าง 7 นิ้วนะคะ ยาว 9 นิ้วนะคะ ค่ะ สูง 7 นิ้ว กว้าง 9 แล้วก็ยาว 10 นิ้วนะคะสำหรับไซส์ M นะคะ ค่ะ สนใจใบไหนลายไหนก็ทัก แอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 0621749325 ใบนี้ไซส์ S นะคะ ไซส์ S ก็จะสูง 6 นิ้วครึ่งนะคะ สูง 6 นิ้วครึ่ง แล้วก็กว้าง 5 นิ้วนะคะ ยาว 9 นิ้วนะคะ ค่ะ ใบนี้ไซส์ S นะคะ สูง 6 นิ้วครึ่งนะคะ กว้าง 5 นิ้ว ยาว 9 นะคะ ไซส์ S นะคะ ใบนี้จะเป็นลายไทยเล็กนะคะ ใบไทยกลางเนาะค่ะ ลายไทยกลางนะคะ ใบนี้ค่ะ เหลือใบเดียวตอนนี้กำลังสานอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเลือกสีเลือกลายได้นะคะ มีสีแดงเลือดนกนะคะ สีน้ำตาล สีเขียวนะคะ ค่ะ ก็เลือกได้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ตะกร้านะคะ ของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะ ตะกร้านี่ก็จะความสูง 7 นิ้วนะคะ 7 นิ้วครึ่ง กว้าง 11 นิ้วนะคะ ยาว 12 นิ้วนะคะ สูง 7 นิ้วครึ่งนะคะ ยาว 12 นิ้ว กว้าง 11 นิ้วนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ ค่ะ แล้วก็ลายใหม่นะคะ นี่ก็ลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะ ที่ระลึกวังปู่ปาริจิตของเรานะคะ ก็กำลังแกะลายนะคะ ค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะ ใครสนใจอยากได้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็ฝากนะคะ เป็นของฝากนะคะ เป็นที่ระลึกก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ระลึกวังปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ค่ะ ก็ นี่ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ก็ ค่ะ เพื่อจะแม่บ้านมีรายได้นะคะ นี่ก็ช่วงนี้เตรียมงานองค์ปู่นะคะ เราก็เร่งงานนะคะ เกี่ยวข้าวนี่ก็เร่งงานนิดเหมือนกันนะคะ ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งเร่งงานดินนะคะ แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เราใกล้งานปู่แล้วก็จะไปช่วยป้าอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เราก็เอามาช่วยไม่เยอะนะคะ เก็บงานเพราะว่าเราจะร้อยโมบายไม่เยอะนะคะ แล้วก็ทำโบด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอฝากด้วยนะคะ ขอฝากสินค้าของกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กลุ่มแม่บ้านบ้านสอด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนสินค้าของกลุ่มแม่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหวายเทียมแล้วก็ตะกร้านะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ สนใจกระเป๋าหวายเทียมหรือตะกร้าต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 0621749325 ขอบคุณค่ะ